โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเปิดให้ประชาชนลงนามถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก่อนพิธีเคลื่อนพระบรมศพ สิบหกนาฬิกาวันนี้ค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยจัดพื้นที่ให้ประชาชนลงนามถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณบริเวณโถงชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โดยมีประชาชนร่วมถวายความอาลัยเป็นจำนวนมาก บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าประชาชนแต่งชุดดำถวายความอาลัยและเริ่มจับจองพื้นที่เพื่อรอร่วมส่งขบวนพระบรมศพในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ ได้ค่ะวันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะพี่
มาตั้งแต่หกโมงกว่า
ค่ะ มารอขบวนพระบรมศพ
มาลงนาม
ค่ะ
ลงนามก่อนแล้วก็มา
ค่ะ
มาส่ง เสด็จท่าน พันปีหลวงเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อท่านสู่สวรรคาลัย ครับ
ค่ะเมื่อวาน พอทราบข่าวเป็นยังไงบ้างคะ
เศร้าแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ที่พระองค์ได้เสด็จสวรรคต ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งเนาะ ก็มาแสดงความจงรักภักดี น้อมส่งเสด็จท่าน ไปสู่สวรรคาลัย เพราะว่าตลอดพระชนชีพที่ท่านอยู่ท่านก็ทรงเสียสละ เพื่อประสบนิกรชาวไทยทุกคน เช่นมีโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ เสด็จไปในถิ่นทุรกันดารทั้งสองพระองค์รัชกาลที่เก้า เพื่อที่จะ ส่งเสริมให้ประชาชน มีที่แหล่งทำมาหากิน เป็นที่พึ่งของตนเองได้ ครับ เสริมว่าพระองค์ ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อประสบนิกรชาวไทยทั่วประเทศครับ
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะ
โอ้มากมายก่ายกองเกินที่จะบรรยาย
ค่ะ
ได้หมด แต่โดยรวมโดยทั้งหมดแล้วก็คือท่านทรงเสียสละเพื่อประชาชนจริงๆในทุกๆอย่าง แม้กระทั่งพระวรกายท่านจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนท่านก็ ไม่ทรงย่อท้อเพื่อประชาชนของของท่านทุกๆคนครับ
เห็นวันนี้นำพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านมาด้วยในหนังสือพิมพ์
ครับ ก็ไม่ได้เตรียมการอะไรมาเลยบังเอิญที่เขาไปซื้อหนังสือพิมพ์มามีพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านก็เลยมาแสดงออก
ค่ะ ค่ะ
ถึงความจงรักภักดีแล้วก็น้อมส่งเสด็จท่านด้วยครับ
คุณแม่ค่ะวันนี้เดินทางมาตั้งแต่กี่โมงคะ
จะออกจากบ้านมาก็หกโมง แต่มา
ค่ะ
ญาติมาตั้งแต่ค้างคืนแล้ว
อ๋อ ค่ะ ได้มาร่วมลงนามถวายความอาลัยเมื่อช่วงเช้าแล้ว
เรียบร้อย
ค่ะ ช่วงที่ทราบข่าวอะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เสียใจ
ค่ะ ใจหายไหมคะ
ใจหาย
อืมทราบข่าวผ่านทางไหนคะคุณแม่
ค่ะ
ทราบข่าวผ่านทางไหน
โทรศัพท์เพื่อน
โทษ อืม
ข่าวมาส่ง
เห็นวันนี้นำรูปของพระองค์ท่านมาด้วยค่ะ
น้องทำให้
อ่ะสวยอ่าทรงพระสิริโฉม
ท่านสวยท่านงามแล้วเป็นเป็นราชินีที่สวยทุกกว่าทุกประเทศเลยนะแล้วก็เก่ง
ค่ะ ค่ะ สิ่งที่ประทับใจหรือว่าพระราชกรณียกิจที่เรารำลึกถึงอยู่เสมออะค่ะคุณแม่
เวลาท่านที่เราอ่านในประวัติท่านอะเวลาท่านไปต่างจังหวัดไปอะไรเนี่ยท่านก็จะนำ สิ่งของไปฝากไปบริจาคแล้วก็ไปส่งอะไรนะไปแบบว่าเอาไปสอนไปเอาไปสอนให้ทำนู่นอย่างว่าชาวบ้านเนี่ยเขาทำอะไรไว้แล้วอย่างผ้าไหมผ้าไหมอย่างที่เราอ่านตามข่าวนะคะ
ค่ะ
แล้วท่านก็เอาตัวอย่างมาให้เขาทำแล้วทำแล้วเขาก็
อืม
เขาก็เอาไปต่อต่อไปจนเขา แบบถ้าแบบเหมือนกับเขาว่าเขาไม่มีแล้วอะพอเขาได้จากทางพระราชินีสอนไปแหละเขาก็ไปต่อยอดแล้วทำ
อืม
ให้งดงามแล้วก็สวยแล้วขายได้แล้วก็พระมงผ้าไหมอะไรแบบเนี้ย
อย่างอย่างที่ผ่านมาคุณแม่เคยเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระพันปีไหมคะ
เคยเฝ้าที่ศิริราชเห็นแต่ศิริราชแห่งบรรพาน
ค่ะ
นั่นแหละก็ชื่นใจแล้วน้ำตาก็ไหลแล้วชอบ
อืม ครั้งครั้งนั้นเป็นเป็นงานอะไรคะคุณแม่
งานที่เวลาท่านเสด็จลงมาข้างล่างเวลามีงานอะไรที่ไป
ค่ะ
ไอ้สองคนนี้ไปลงน้ำหรือยัง
มาขำ
อืม
ที่มาขำย่องด้วยแล้วก็เสด็จไปไหนๆอ่ะถ้าเรารู้ข่าวเราก็
ค่ะ
ตรงประตูแรก
ไปอ่ะ
อืมก็
ไปแล้วก็
ที่มันมีทหารยืนอ่ะ
เคยรับเสด็จมาแล้วหลายครั้ง
หลายครั้ง
อืม
ถ้าเห็นในหลวงแล้วที่ของ พระราชินีเห็น อยู่สามครั้งแต่แต่ไม่ได้เห็นใกล้นะคะ
ค่ะ
แต่ก็ไป
อืม ถ้าวันนี้อยากจะสื่อสารอะไรไปถึงพระองค์ท่านน่ะค่ะ
ก็ท่านก็ไปบนสวรรค์แล้วว่าแล้วก็เราก็พูดไม่ค่อยเป็นน่ะ
อืม
แต่ก็อยากให้ท่านไปโปะดูอยู่ข้างบนแล้วก็ปกป้องให้เราประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขคุ้มครองเราให้บ้านเมืองปลอดภัยและให้ท่านไปเจอกับหลวงพ่อ
อืม
แล้วก็ ให้คุ้มครองลูกหลานประเทศไทยให้ปลอดภัยทุกอย่างทุกอย่าง รักหมดทุกพระองค์แหละ
ค่ะ
ออกจากสมุทรปราการมาเจ็ดโมงเช้านั่งรถไฟฟ้ามาลงที่ศาลาแดงค่ะแล้วก็เดินมา
ค่ะ ค่ะ
มาถึงนี้แปดโมงได้ ค่ะ
ก็มาลงนามถวายความอาลัยก่อน
มามาตรงนี้เลยมาจองที่เลย
อ๋อมาเราตรงนี้เลย ค่ะ
ค่ะ
เราทราบข่าวเมื่อเมื่อวาน
เมื่อวานตอน รายการเรื่องเล่าเช้านี้เปิดมาพอดีก็เจอรู้สึกใจหาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ เช้านี้ก็ตั้งใจที่จะมาเต็มที่
ก็เดี๋ยว อยู่ดูรอขบวนพระบรมศพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่สิ่งที่เรารำลึกถึงเสมอถึงสมเด็จพระพันปีหลวงอะค่ะ มีอะไรบ้างคะ
คือท่านให้ความ เอ่อ ให้คนไทย
ค่ะ
อยู่ดีมีสุข
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม สิ่งที่ประทับใจจำไม่ลืมเลย
ท่านช่วยเหลือชาวเขา
ค่ะ
ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี แล้วพวกเราก็ เอ่อ ได้ใช้บริการโครงการหลวงของท่านน่ะค่ะ
ค่ะ
เขาฝากที่ไว้ค่ะ
อย่างวันนี้ถ้า อ่า ร่วมถวายความอาลัยแล้วอยากจะสื่อสารอะไรไปถึงพระองค์ท่านบ้างคะ
ท่านเหนื่อยเยอะแล้ว
พูดไม่ออกพูดไม่
ค่ะ
ให้ท่านหลับสบายสบาย
ออกเลย
อะไรนะคะคุณแม่
ท่านเหนื่อยเยอะแล้วก็ให้ท่านพักผ่อนไปสบายสบายนะอ่า
ค่ะ อืม
เพราะว่ามีคนสืบทอด
ค่ะ
เพราะว่ารัชกาลที่สิบตอนขึ้นครองราชย์ท่านก็บอกว่าจะสืบสานต่อยอดใช่ไหมคะค่ะประชาชนก็เป็นสุขอ่าทุกเป็นสุขในรัชกาลที่สิบเหมือนรัชกาลที่เก้าอ่า
ค่ะ อืม อืม
ใช่
คุณแม่มาด้วยกันใช่ไหมคะเป็นเป็นเพื่อนกันหรือ
จ้ะ เป็นเพื่อนกัน
อืม มาจากสมุทรปราการด้วย ตอนตอนที่คุณแม่ทราบข่าว คุณแม่ทราบข่าวจากไหนคะ
จาก ทีวีแล้วก็พวกโซเชียลโซเชียลยังไม่รู้เท่าไหร่กลัวเป็น
อ๋อ ค่ะ
เอ ไอ ไง
<laughs> ค่ะ
<laughs>
ตอนที่ทราบข่าวเป็นยังไงบ้างคะ
เออก็ ก็ทำใจมานานแล้วนะแต่ถ้าเผื่อท่านไปจริงๆก็รู้สึก
ค่ะ
รู้สึกเสียใจเหมือนกัน
อืม วันนี้นำรูปของพระองค์มาด้วยไหมคะ
มีมี
อืม
เหตุผลในการนำรูปนี้มาค่ะ มีเหตุผลพิเศษไหมคะ
เออ มันบอก
หรือว่ามีมีอยู่แล้ว
มันบอกไม่ถูกอะ ของมันมีของติดบ้านอยู่ที่บ้านทุก
ค่ะ
ทุกบ้านอยู่แล้วนะ
อืม และทรงพระสิริโฉมด้วยที่
ค่ะ
ใช่
ที่คุณแม่เลือก
สวยมาก
ค่ะ
อืม
หนึ่งเดียวในโลกเลยนะ
ค่ะ